สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวสุรินทร์วันนี้นะครับ ที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ ทรงประทานทรัพย์ส่วนพระองค์และข้าวหอมมะลิในโครงการอทิตยาทรให้โรงพยาบาลสุรินทร์เพื่อช่วยเหลือในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยที่ห้องประชุมกุญชรสุภศรีโรงพยาบาลสุรินทร์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวจุฬารัตน์สุขสวัสดิ์ผู้อำนวยการโครงการแสรอาทิตยาจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้อัญเชิญทรัพย์ส่วนพระองค์และข้าวหอมมะลิในโครงการเกษตรอาทิตยาทรประทานให้แก่โรงพยาบาลสุรินทร์เพื่อช่วยเหลือในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีนายแพทย์ประวีณตันทประภาผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์นำข้าราชการเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรับสิ่งของประทาน และกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยนายแพทย์ประวีณตันทประภาผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ได้กล่าวว่า รู้สึกซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ในโอกาสที่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประทานทรัพย์ส่วนพระองค์และข้าวหอมมะลิในโครงการเกษตรอาทิตยาทรให้แก่โรงพยาบาลสุรินทร์เพื่อช่วยเหลือในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19
ในการประกอบพิธีรับมอบ ทรัพย์ส่วนพระองค์และครับ และในโอกาสนี้จะเป็นการบันทึกภาพนะครับขอเรียนเชิญนางสาวจุฬารัตน์สุขสวัสดิ์ผู้อัญเชิญ จุดต่อไปนะครับชุดที่ยังอยู่